Realme Narzo ห้าสิบ ห้าจี เผยทีเซอร์มาพร้อมกับภาพแรกที่หลุดออกมา รุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ กับชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี หน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ AMOLED และแบตเตอรี่ที่ชาร์จที่เร็วถึง สามสิบสาม วัตต์เลยทีเดียว เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ แซด ทรี อี Axon สี่สิบ Series โทรศัพท์มือถือเรือธงสเปคดุ มาพร้อมกับกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล มี สาม ตัว พร้อมกับกล้องเซลฟี่ซ่อนใต้หน้าจอด้วย ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ realme Narzo ห้าสิบ Series ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ล่าสุดก็มีเบาะแสออกมาเพิ่มเติมในรุ่นใหม่คือรุ่น ห้าจี ครับ ในชื่อว่า realme Narzo ห้าสิบ ห้าจี ออกมาเพิ่มเติม ทาง realme ประเทศอินเดียได้มีการปล่อยทีเซอร์เตรียมเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ ห้าจี รุ่นน้องใหม่อย่าง realme Narzo ห้าสิบ ห้าจี ในซีรีส์นี้ออกมานะครับ ที่บ่งถึงจุดเด่นนะครับที่เป็นจุดหลักก็คือการเล่นเกม พร้อมกันนี้นะครับยังมีการปล่อยภาพ render ตัวเครื่องออกมานะครับในหลายๆด้านด้วยสำหรับตัว realme Narzo ห้าสิบ ห้าจี ออกมา ก็จะเห็นได้ว่าในลักษณะของตัวเครื่องนะครับ กล้องด้านหลังจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ ตัวเครื่องก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมที่มีความโค้งมนอยู่พอสมควร ในส่วนกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องคู่นะครับ แล้วก็จะมีผิวสัมผัสที่ดูน่าสนใจสำหรับตัวสเปคของตัว realme Narzo ห้าสิบ ห้าจี คาดกันว่าจะเป็นชิปเซ็ต Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี จับคู่กับ RAM หก กิก เทคโนโลยี Dynamic RAM Expression นะครับ แล้วก็ ROM หน่วยความจำในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หกจุดห้าแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตเตอรี่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์ครับ การชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์บนระบบ Android สิบสอง Realme ยู ไอ สามจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ทีเซอร์ดังกล่าวเนี่ยจะเป็นการประกาศวันเปิดตัวนะครับของตัว realme Narzo ห้าสิบ ห้าจี Series ด้วยในขณะนี้นะครับ แต่แน่นอนว่าไม่ได้มาแค่รุ่นเดียวอย่างแน่นอน ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับมาต่อที่ข่าวที่สองครับ แซด ที อี เปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธง Axon สามสิบ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีกล้องเซลฟี่ใต้หน้าจอนะครับ เปิดตัวไปช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ เอ่อ กรกฎาคมปีที่แล้วขออภัย เพิ่งจะมาวางจำหน่ายในบ้านเราไม่นานนะ เปิดตัวไปก่อน แล้วก็กว่าจะเข้ามาวางขายก็นานมากเลยนะ แต่คราวนี้เนี่ยเขาก็เปิดตัวอีกรุ่นหนึ่งแล้วในต่างประเทศก็คือ Axon สี่สิบ Pro และ สี่สิบ Ultra นะครับ ถือว่าจัดเต็มมากเลย ไม่แน่นะว่ารุ่นนี้อาจจะถูกนำเข้ามาวางขายในประเทศไทยช่วงปลายปีก็เป็นไปได้นะครับ เริ่มที่รุ่นแรกก่อน Axon สี่สิบ Ultra นะครับ หน้าจอ AMOLED หกจุดแปด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพันห้าร้อย nit นะครับ รองรับการแสดงผลแบบ สิบ บิต ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีการใช้กล้องเซลฟี่ซ่อนใต้หน้าจอนะครับ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลฝังอยู่ใต้หน้าจอ ซึ่งจะเป็นจะเป็นในเรื่องของการไม่ต้องเจาะรูให้เกะกะนะครับ สายตาด้วย ถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่สามแล้วนะครับ ที่เขาทำออกมา สเปคตัวนี้ก็ถือว่าแรงนะครับ ตัว Axon สี่สิบ Ultra มาพร้อมกับ Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ครับ ให้ RAM แอล พี ดี อาร์ ห้า สูงสุดที่ สิบหก กิกนะครับ แล้วก็จะมีหน่วยความจำนะครับ มาตรฐาน ยู เอส สามจุดหนึ่ง หนึ่ง เทราไบต์ ที่สูงสุดนะ พร้อมกับระบบระบายความร้อนนะครับ แบบ Vapor Chamber นะครับ แบตเตอรี่ให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว แปดสิบ วัตต์ ลำโพงสตูดิโอครับ รองรับระบบเสียงแบบ ดี ซี เอส ดี ที เอส เอ็กซ์ นะครับ กล้องนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จัดเต็มเหมือนกันเลนส์หลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ เป็นของ Sony เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดแปดเจ็ด นะ แล้วก็ สิบหก ล้านพิกเซล Ultra Wide ครับ เจ็ดแปดเจ็ด เหมือนกัน สิบหก ล้านพิกเซล Macro Telephoto ครับ Periscope นะ โอ เอส กันสั่น ทรี ดี ที โอ เอฟ นะครับ ถือว่าครบมากๆเลยทีเดียว สำหรับอีกรุ่นหนึ่งคือรุ่นน้องครับ รุ่น Pro รุ่น Pro หน้าจอ AMOLED ครับ หน้าจอเล็กลงมา หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ แสดงผล สิบ บิต ดี ซี ไอ พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เร่งสูงสุดได้ หนึ่งพัน nit นะครับ ดีไซน์เจาะรูนะครับสำหรับวางกล้องหน้าไม่ได้ซ่อนแล้วนะ ถ้าเป็นรุ่น Pro กล้องไม่ได้ซ่อนแล้วนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยเลนส์หลัก หนึ่งร้อย ล้านพิกเซลนะครับ Ultra Wide แปด ล้าน Macro สี่เซนนะ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ก็สเปคก็ลดหลั่นลงมานะ ดูราคาช่วง pre-order ดีกว่านะครับ ตัว Ultra ตัวท็อปเนี่ย ห้าพัน หยวน สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ส่วนรุ่นอื่นเนี่ยเดี๋ยวไว้มาอัปเดตเพิ่มเติมในส่วนนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย